ครับก็กราบสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมช่องโทนสุดติ่งฟิชชิ่งครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้มาตกปลานะครับสำหรับหมายที่ผมมาตกปลาในวันนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับชื่ออ่างเก็บน้ำชื่อหมายนะครับชื่อว่าอ่างเก็บน้ำหนองเบนนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำหนองเบนนะครับท่านผู้ชมครับส่วนมากนะครับจะเป็นปลากายนะครับเยอะนะครับเป็นปลาล่าเนื้อนะครับ ปลากายชะโดนะครับเยอะแต่ว่าที่นี่นะครับห้าม ตกไส้ปลาทูนะครับท่านผู้ชมครับ ห้ามเอาไส้ปลาทูมาตกนะครับเนื่องจากว่าที่นี่เขาใช้น้ำประปานะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับผมก็ฝากกดถูกใจนะครับฝากกดติดตามฝากกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากช่องของผมครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชม กันเลยครับผม ครับนี่ก็จะเป็นสภาพใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นเบ็ดผมนะครับตรงนี้นะครับผมก็ลงเบ็ดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตีลูกปลานิลไว้นะครับ นี่ก็น้าครับก็ตกอยู่ตั้งแต่เช้านะครับกำลังจะกลับนะครับ ตกกลางคืนครับวันนี้ ไปครับลุ้นครับผมจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ ลุ้นและรับชมไปพร้อมๆกันครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับก็จะมืดแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะตกกลางคืนนะครับตกปลากาย ด้วยลูกปลานิลตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่านะครับมันตอนกลางวันนะครับมันกินยากนะครับที่นี่เป็นปลาปลากายมันค่อนข้างที่จะเคี่ยวนะครับกินยากนะครับ ก็เลยจะลองตกกลางคืนดูนะครับท่านผู้ชมเผื่อจะได้ตัวนะครับเดี๋ยวมันลุ้นไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะที่อยู่ข้างๆผมเมื่อกี้ก็กลับไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือผมแค่คนเดียวนะครับ ตกอยู่ที่นี่นะครับหน้าอ่างแห่งนี้ก็มีผมอยู่แค่คนเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพอ่างตอน มืดๆนะครับตอนใกล้จะมืดนะครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นสภาพอ่างครับตอน มืดจะมืดแล้วนะครับ เนี่ยผม นี่เริ่ม มีไฟแล้วมีแมงมีอะไรแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มืดจะตื่นแล้วตอนนี้ เงียบกริบครับมีผมอยู่คนเดียวครับ อยู่อยู่เฉยๆไม่ได้ครับยุงเยอะยิบหาย ครับก็ยังเงียบอยู่นะท่านผู้ชม ตอนกลางคืนปลาไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับเงียบนะครับ โอเคครับก็ต้องลุยกันต่อไปนะครับตอนนี้ก็ สองทุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ยังเงียบอยู่นะครับตอนนี้ โอเคครับยาวๆไปครับผมลุ้นไปด้วยกันครับมันจะถ่ายไม่ค่อยเห็นนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นไฟแบตนะครับท่านผู้ชม ผมยังไม่ได้ยังไม่มีตังค์ซื้อไอ้พวกไฟ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าแล้วผมจะทำให้มันดีกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เงียบแล้วท่านผู้ชม นะครับมืดเต๋อๆครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจนะครับตอนกลางคืนนะครับ ไปครับ นี่จะเป็นราวของนักตกปลานะครับ นี่เป็นซุ้มครับทำไว้ นี่จะมีเรือของคนกลางมองนะครับ นี่เป็นปลาเล็กๆเต็มไปเลยนะท่านผู้ชมปลาเล็กปลาเล็กครับเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับ นี่ครับผม ปลาเล็กนะครับ อันนี้เป็นเรือนักตกปลานะครับ อุ้ยอันนั้นน่าจะเป็นปลาหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูนะครับ โอ้ปลาท่านผู้ชมไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ ติดมองเขาตายนะครับท่านผู้ชมโอ้ตัวเบ้อเร่อเลยครับ โอ้ใหญ่นะครับตัวนี้ ติดมองเขาครับนี่มองครับโอ้เสียดายครับ โอเคครับ หมายเรามาสำรวจหมายนะครับเราก็ไปดูเบ็ดกันต่อครับเบ็ดก็เงียบแล้วท่านผู้ชม มืดตึ๊บเลย ไฟก็ดับโอ้ แต่ก็แปลกนะท่านผู้ชมตอนกลางวันปลาเนี่ยโคตรขึ้นโคตรดีเลยนะครับ แต่พอกลางคืนทำไมมันเงียบกิ๊บ ไม่มีเสียงปลาขึ้นเลยมีก็ส่วนน้อยนะครับ อ๋อปลาเลยตายวะเนี่ยวะ ปลาสร้อยครับ ตายครับ เบ็ดเราครับ โอ้ดึงให้น้อย อยากงัดอยากงัด ยังเงียบอยู่นะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมดูปลานะครับ ปลาบูนะท่านผู้ชมลูกปลาบูนะครับ ครับตอนนี้ก็ เที่ยงคืนแล้วนะครับจะตีหนึ่งแล้วนะครับเที่ยงคืนกว่านะครับ ก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม ไม่มีกระดิกไม่มีกิ้งกั้งอะไรนะครับ อ่าตอนนี้ก็ หิวข้าวนะครับไม่ได้ห่อข้าวมากินนะครับท่านผู้ชม ก็พอดี ใช้ตะกร้อมองนะครับที่มีครับตกเอาปลาเล็กนะครับก็ได้ปลาขยงมาครับแต่ใช้ใช้เบอร์ใช้ตะกร้อมองสามเซนสี่เซนนะครับไม่มีปลาติดเลยนะท่านผู้ชม ใช้สองเซนครึ่งนะครับที่นี่สองเซนครึ่งที่เอาไว้ เอ่อจะมีพวกปลากระแยงติดมานะครับ ก็เลย พอที่จะประทังชีวิตไปแล้วผมก็ย่างอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็มืดนะครับมันก็มืดนะครับท่านผู้ชม ก็ย่างอยู่แล้วก็ปลานิลที่เอามาตกนะครับ ก็ไม่กินครับ ผมก็เลยเอาปลานิลที่มันตายแล้วมาย่างกินนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ย่างปลานะครับก็ตามมีตามเกิดนะครับท่านผู้ชม เป็นปลานิลที่เอามาตกนะครับ จะมาตกปลากายนะครับ ก็มันตายนะครับก็เอามาย่างนะครับเอามาปิ้งนะครับ นี่เป็นปลาขยงครับผมที่ใช้ตะกร้อมองตกมานะครับ ก็มีแต่ตัวเล็กๆครับตะกร้อมองสองเซนครับสามเซนสี่เซนไม่มีติดเลยครับ เลยลองใช้สองเซนดูก็ ตามมีตามเกิดนะท่านผู้ชม มันดึกแล้วครับไปหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ต้องเอาชีวิตรอดครับผม มาครับมากินด้วยกันนะท่านผู้ชม อร่อยครับท่านผู้ชมเนื้อหวานนี่ครับ นี่ปลานิลครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้ปลาบู่มาหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมใหญ่มากนะครับตัวนี้ถ้าตัวมันแขนเลยนะครับ ไปมันมันขึ้นมานอนนะท่านผู้ชมผมเอาสสวิงช้อนเอานะครับได้ตัวนะครับ ถือว่าไม่เห้วนะครับวันนี้ก็ยังได้ปลาบู่หนึ่งตัวนะครับ โอเคครับผม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ตีสามแล้วนะครับผมอ่า ผมก็คงต้องอ่าได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันเงียบมากนะครับผมแล้วอย่างยุงก็เยอะนะครับแล้วอากาศมันค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ เหมือนจะเป็นหวัดยังไงไม่รู้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปผมจนจบนะครับ โอเคครับผม คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ครับคลิปนี้ถึงไม่ประสบความสำเร็จครับผมแต่ก็ยังไม่เห้วนะครับได้ปลาบู่มาหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชม ผมใช้สวิงช้อนเอานะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ